ความคืบหน้าคดีของคุณแตงโมนะครับล่าสุดเนี่ยได้รับการเปิดเผยออกมาว่าผลการตรวจเลือดของ3ใน5คนบนเรือเนี่ยนะครับ ผลออกมาแล้วปรากฏว่า3ใน5คนผลที่ออกมาไม่พบมีแอลกอฮอล์ในร่างกายไม่พบมีสารเสพติดในร่างกายขณะเดียวกันครับประเด็นที่ดูเหมือนว่าจะเป็นความเข้าใจผิดจากเมื่อวานนี้ที่มีรายงานข่าวออกมานะครับว่าทางโรเบิร์ตเนี่ยรับสารภาพว่าขับเรือแล้วทำให้กระชากส่งผลทำให้คุณแตงโมในตกเรือวันนี้ทางตำรวจชี้แจงเพิ่มเติมบอกว่ามีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนกันครับ ความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยก็มีรายงานข่าวออกมาสื่อหลายสำนักก็รายงานกัน ก็คือกรณีที่ระบุว่านายไพบูลย์ตรีกาญจนานันท์หรือว่าโรเบิร์ต รับสารภาพว่าเป็นคนขับเรือแล้วกระชาก ส่งผลทำให้คุณแตงโมเนี่ยพลัดตกน้ำนะครับ ล่าสุดทางพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1ท่านชี้แจงท่านบอกว่าพลตำรวจตรีอุดรยิมเจริญรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1ไม่ได้พูดว่าโรเบิร์ตรับสารภาพว่าเป็นคนขับเรือกระชากแล้วทำให้คุณแตงโมตกเรือ แต่ท่านพูดว่าพยานบางคน รู้สึกว่าคุณโรเบิร์ตเนี่ยขับเรือแล้วกระชาก ซึ่งตำรวจนั้นยังไม่ปักใจเชื่อ เรื่องนี้นะครับ ก็มีการชี้แจงกันวันนี้ท่านบอกว่าเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนสื่อมวลชนนั้นเข้าใจผิดไปเอง ขณะเดียวกัน พันตำรวจเอกจตุรนต์อนุรักษ์บัณฑิตผู้กำกับการสภ.เมืองนนทบุรีวันนี้ท่านก็เปิดเผยถึงความคืบหน้าทางคดีนะครับท่านบอกว่าวันนี้ได้เรียกหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องเข้ามาให้ปากคำที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 1ในช่วงเวลาก่อนเที่ยง ส่วนกรณีเรื่องของผลตรวจเลือดของ3คนบนเรือ ที่มีรายงานข่าวออกมาว่าผลเลือดออกมาแล้ว3คนคือโรเบิร์ตปอและจ๊อบออกมาแล้วว่าไม่พบแอลกอฮอล์และสารเสพติดคุณผู้ชมฟังดีๆนะครับ รายงานข่าวบอกว่าโรเบิร์ตปอและจ๊อบ ผลเลือดออกมาแล้วไม่พบแอลกอฮอล์และสารเสพติด แต่พันตำรวจเอกจตุรนต์ท่านบอกว่าผลการตรวจเลือด3คนบนเรือไม่พบแอลกอฮอล์และสารเสพติดจริงๆ แต่ไม่ยืนยันว่า3คนที่ผลเลือดออกมาเนี่ย เป็นโรเบิร์ต เป็นปอเป็นจ๊อบหรือไม่3คนบนเรือผลออกมาแล้วไม่มีแอลกอฮอล์จริงไม่มีสารเสพติดจริงแต่ยืนยันไม่ได้ว่าเป็นใครบ้าง บอกไม่ได้ว่าเป็นโรเบิร์ตไหมเป็นปอไหมหรือเป็นจ๊อบไหมนะครับ ขณะเดียวกันมีรายงานว่าพนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างการรอผลการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ ทั้งชิ้นเนื้อบริเวณบาดแผลรวมไปถึงผลการชันสูตรสาเหตุการเสียชีวิตตลอดจนผลเลือด ซึ่งยังไม่สามารถระบุได้ครับ ว่าจะสรุปสำนวนส่งให้กับอัยการได้ภายในวันศุกร์ที่ 11 มีนาคมนี้หรือไม่จากที่ก่อนหน้านี้มีการเปิดเผยข้อมูลออกมาว่าจะมีการสรุปสำนวนให้แล้วเสร็จภายในวันศุกร์นี้ ซึ่งตรงนี้ความคืบหน้าทางคดีก็ต้องตามกันต่อทุกวัน ขณะเดียวกันครับกรณีปอและโรเบิร์ตติดต่อไปยังวัดท่าไม้เพื่อขอบวชอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณแตงโมในวันที่ 16 มีนาคมนะครับที่มีข่าวออกมาเมื่อวานนี้ ล่าสุดนายสมบัติพิมพ์สอนผู้อำนวยการสำนักเลขาธิการมหาเถรสมาคมและรองโฆษกสำนักพุทธครับ บอกว่าทางวัดท่าไม้แจ้งมาแล้วว่าไม่สามารถอุปสมบทได้ เนื่องจากว่าเป็นบุคคลต้องห้ามตามกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ 17 ว่าด้วยหน้าที่พระอุปัชฌาย์แต่ว่าอย่างไรก็ตามทั้งสองคนจะเปลี่ยนเป็นการปฏิบัติธรรมนุ่งขาวห่มขาวและถือศีล8ตรงนี้สามารถทำได้ ระเบียบของมหาเถรสมาคมครับเจ้าอาวาสหรือพระอุปัชฌาย์จะต้องทำการตรวจสอบคุณสมบัติเบื้องต้นของผู้ที่จะเข้ามาอุปสมบทอย่างเช่นเป็นโรคต้องห้ามหรือไม่ต้องตรวจสอบประวัติอาชญากรรมกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยและต้องตรวจสอบคุณสมบัติทั้งตามพระวินัยและตามกฎหมายที่กำหนดเอาไว้อย่างครบถ้วนนะครับถ้าหากว่าพระอุปัชฌาย์บวชให้ทั้งที่รู้ว่าบุคคลเหล่านั้นเป็นบุคคลต้องห้ามก็จะมีความผิดพระสังฆาธิการเจ้าคณะผู้ปกครองอาจจะต้องสั่งพักการปฏิบัติหน้าที่พระอุปัชฌาย์ได้ครับ